โอ้ยผู้ฟังเอ้ย
เรือนั้นออกมาแล้วผู้ฟังเอ่ยจนเบิ่งเรือ
ออก เอาละท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่สี่ครับว่ายังไงว่ายังไงเที่ยวที่สี่น้องโอชิน้องโมเดิร์นน้องโมเดิร์นรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงคนสอสนั่นพามรับรูปน้ำขีดว่าไงแล้วออกมาแบบฝุ่นตลบกบแม่น้ำต่างขนต่างไม่ยอมแล้วครับพี่น้องดูก็ได้ดีดีก็ดูว่าสอสนั่นฟาร์มสอสนั่นฟาร์มจะเบียดหนีน้องโอชิน้องโมเดิร์นได้หรือไม่ได
ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงครับแต่ตอนนี้ต้องขอกราบขอบคุณไปยังส.สนั่นฟาร์มครับพันธมิตรของผู้ใหญ่บอกเลยว่าเมื่อเช้านี้ส.สนั่นฟาร์มสนับสนุนมานี่แหละครับน้ำจิตน้ำใจที่มอบให้กับพี่น้องชาวบ้านท่าลาดบ้านท่าลาดศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ว่าแล้วมาดูเรือในเที่ยวนี้ว่าส.สนั่นฟาร์มจะหนีพ้นหรือไม่พ้
้
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้โอ้โหส.สนั่นเอาบุกขึ้นมาหน่อยอัดขึ้นมาหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ว่ายังไงโอ้โหเบียดหน้าเบียดหลังตอนนี้ว่ายังไงจะดีสนั่นฟาร์มอีกขีขยับนี้สนั่นฟาร์มเบียดขึ้นมาหน่อยส.สนั่นส.สนั่นส.สนั่นมีเท่าไหร่สมาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ช
น
เอาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนสอธนภาพกำลังจะแสงเบียดหนีกี่อาชีน้องโมเดิร์นไปจะคู่ขี้สูสีเบียดหนีกี่ไหนไปสอธนภาพก็เบียดหนีสอธนภาพเบียดหนีกี่เข้ามาและสุดท้ายก็เข้า
ม เข้าเส้น
เข้าเส้น
เส้น
ชั
ชัย
ชัย
ย